ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ ก็เลทอีกตามเคย ตอนแรกสัญญาไว้ว่าจะมาไลฟ์ตอน กี่โมง 2 ทุ่ม ตอนนี้ สองทุ่มสิบ โอ้ย รู้สึกแบบไม่โอเคอะสีนี้อะ ทาไปแล้วช่างมันเถอะเนาะ 22 คนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว พี่แพทก็มานะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กาฟิลมาแล้ว จ๋าจีน่า สวัสดีจีน่าด้วยนะคะ โห คนดู 208 คนแล้ว อ่ะ ก่อนอื่นก่อนที่จะมาหยุด อย่าเพิ่งถามอะไรกันตอนนี้ อุ้ย โทรศัพท์จะร่วง อย่าเพิ่งถามอะไรกันตอนนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นจะมาประชาสัมพันธ์ก่อนว่าวันที่ 31 1 แล้วก็ 2 นะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะมาเจอแท็บนะคะ ไปเจอแท็บได้ที่สวนน้ำเกาะแก้วบางปะกงนะคะ แท็บก็จะไปตั้งแต่ประมาณเที่ยงเที่ยงแหละ แล้วก็กลับประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะ แล้วก็มีข่าวดีสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ ก่อนหน้าที่แท็บจะไลฟ์ แท็บได้โพสต์รูปรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปแท็บ ที่ทางสวนน้ำเนี่ยจัดทำขึ้นมานะคะ จะเป็นพิเศษสำหรับคนที่ดูไลฟ์นี้นะคะ จะ เอาใบเนี้ยไปยื่นให้ที่สวนน้ำจะได้เครื่องดื่มฟรี1แก้ว นะคะ สามารถปริ้นไปได้นะคะ ก็1คนต่อ1ใบก็ได้ อุ๊ย แบตจะหมดอีกแล้ว ช่วงนี้แบตโทรศัพท์เสื่อมอ่ะ พูดต่อ 1คนต่อ1ใบนะคะ ก็สามารถเอาใบนี้ไปยื่นได้ที่สวนน้ำเกาะแก้วบางปะกงนะคะ ก็ไปง่ายมากๆเลยจากบ้านแท็บบ้านแท็บอยู่ตรง รามอินทราใช่ไหมเลียบทางด่วนรามอินทราก็ มอเตอร์เวย์อะมอเตอร์เวย์ไป1ชั่วโมงก็ถึงแล้วอะนะคะ ไปง่ายมากๆเลย ยังไงถ้าเกิดใครว่างนะคะ 31 12 ก็สามารถไปเจอกันได้ที่นั่นนะคะ อ่ะ จบเรื่องสวนน้ำ มีอะไร มีใครจะคุยอะไรกับเราไหมฮะ เกาะแก้วพิสดาร ไม่ใช่เกาะแก้วพิสดาร สวนน้ำเกาะแก้วบางปะกง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ Merry Christmas ใช่ Merry Christmas นะคะทุกคน ก็มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ถ้าเกิดอยากได้อะไรขอซานต้าค่ะ ถูกต้อง ตอบคำถามใช่ไหม น้องทิพย์ทับคบกับพี่ปั้นไหมคะ ตอนนี้ตอบด้วยนะ ไม่ได้คบค่ะ ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องนะคะ ก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะ ตอบสวยปะ เป็นพี่น้องกัน ยังได้คุยกับพี่ปั้นไหมอะคะ ก็มีคุยค่ะ คุยเรื่อยๆนะคะ ก็ถามสารทุกข์สุขดิบเป็นปกติ ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแฟนหรือยังคะ เขาเรียกว่าแฟนไหมอะ มีคุย มีดูดูอยู่ค่ะ ทำสีผมใหม่หรอคะ ทำสีผมใหม่ค่ะ วันนี้สวย ปกติไม่สวยใช่ไหมอะ <laughs> เมื่อคืนลุ้นจนตัวโก่งเลย โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เชียร์กันน่ะ โอ้ทำไม่คิดว่าจะมีคนเชียร์เยอะขนาดนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ถ้าเกิดอยากได้อะไรก็เก็บตังค์ซื้อเอง ถูกต้องกาฟิล <laughs> เสียใจไหมคะ โอ้ตอนนั้นนะคะ ก็มีเสียใจ เสียใจเหมือนกันแหละ เสียใจเลย แต่ก็อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปนะคะว่า เสียใจได้ แต่มันก็ไม่เสียใจไปตลอดใช่ไหม ตอนนี้นะคะ จิตใจทับก็โอเคแล้ว แล้วพี่นัทเชลกับพี่ปั้นสถานะเป็นยังไงคะตอนนี้ อันนี้พี่ไม่แน่ใจจริงๆค่ะ ต้องถามนัทเชลกับพี่ปั้นเอาเองนะคะ แฟนเป็นใคร ใช่พี่ปั้นไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ปั้นค่ะ พี่ปั้นเป็นพี่ชายที่ดีมากๆเลยนะคะ ในรายการสวยนะ ต่อจากรายการ สวยขึ้นดูเด็กขึ้นค่ะ น่ารักดี จริงเหรอ อาจจะเป็นเพราะว่าแต่งหน้าน้อยกว่าในรายการ ก็เลยดูเด็กหน่อย อยากให้คบพี่ป้าน ขอบคุณนะคะ เมื่อคืนชอบคำพูดพี่แท็บมากค่ะ ขอบคุณมากเลย คิดถึงน้องแท็บนางน่ารัก ขอบคุณค่ะ อ๋อ ชื่อม็อบ อายุ 24 ปี สวัสดีนะคะม็อบ วันนี้สวยขอบคุณค่ะ ผ่านมากี่เดือนแล้วคะ 4 เดือนแล้วค่ะ 4 เดือนแล้ว พี่แท็บเป็นเพื่อนกับอะไร ทิปแท็บเป็นเพื่อนกับหญิงแย้ใช่ไหมคะ ติดตามทั้งสองคนเลยใช่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีน้องเอก มาแล้ว อุ๊ย อ่านไม่ทันอ่ะ เมื่อคืนเศร้า ไม่เศร้านะ ตอนนี้นัทเชลกับพี่ปั้นเป็นยังไง ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริงๆต้องถามสองคนนี้เอาเองนะคะ จากมาอย่างสวยเมื่อคืน ขอบคุณมากๆเลย หนูอ่านคอมเมนต์พี่ตลอดมากเลย แบบตลอดตลอดตลอดเลยนะคะ พี่อะไร พี่ชื่ออะไรหนูไม่รู้ว่า ชิลลิ่งเลมอนน่ะ หนูอ่านคอมเมนต์พี่ตลอดเลย เป็นพี่น้องสถานะยืนยาวนะจ๊ะถูกต้องนะจ๊ะ จะเปลี่ยนสถานะจากพี่ชาย เป็นอย่างอื่นไหมคะ เป็นพี่ชายอะ <laughs> พี่ชายไม่รู้จะบอกไง พี่ทับคบใครอยู่ ก็คือ นาตาลีคบกับพี่ปั้นปะครับ ไม่รู้อ่ะ <coughs> ต้องถามเขาเองอ่ะพี่ไม่รู้ อยากไปทำคู่กับพี่ปั้นขอบคุณนะดูคลิปปั้นลงเต้นคริสต์มาส <laughs> สแครชแผ่น คลิปน่ารักมากดูแล้วเหมือนกัน ปีใหม่ไปไหนอะคะปีใหม่ไปสวดมนต์ข้ามปีค่ะไปกับพี่หญิงแย้สวดมนต์ข้ามปีกัน ชอบสีปากมาก นี่เดี๋ยวให้ดู สีปากของอันนี้ค่ะ E2D เบอร์อะไรอะ RD 301เมื่อคืนร้องไห้หนักมากเสียใจแทนพี่แท็บโอเอโอเอนะตอนนี้พี่แท็บโอเคแล้วนะคะ เข้าร้านน้ำแข็งใสบ้างไหมอยากไปเจอ เข้าร้านน้ำแข็งใสบ้างไหมอะครับโหนานๆเข้าทีเลยอะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าเลยอะ รักเหมือนกัน ไม่ค่อยได้ยินเสียงเหรอคะ จริงปะ ร้านน้ำแข็งใสชื่อร้านเบาๆค่ะ BBAO BBAO ค่ะสามารถหาได้ในแฟนเพจหรือว่าใน IG ก็ได้นะคะ สวยกว่าในทีวีอีกขอบพระคุณค่ะ ขอเฟซพี่ปั้นหน่อย ตอนนี้พี่ปั้นจะมีแฟนเพจนะคะ Facebook พี่ปั้นจะไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรมากแต่ว่ามีแฟนเพจ ชื่อว่า ปั้นชิดนรงค์ก็ลอง search ดูนะคะ PHUN แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ชิดนรงค์เป็นภาษาอังกฤษอะ CHITNARONG คิดว่าใช่ น่าจะใช่ สีผมสวยจุงขอบคุณค่ะ พี่แท็บหม่ำเข้ายังครับ หม่ำไปตอนบ่ายค่ะ พี่ปั้นกับพี่แท็บมีโอกาสพัฒนาไหมคะ เป็นพี่น้องกันแหละ <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงอะ ทีมทิปแท็บขอบคุณค่ะแม่พี่แท็บมาเห็นแม่พี่เข้ามาด้วยเหรอ เก่งจังเลย ไปกินน้ำแข็งใสมาแล้วชอบชอบจริงเหรอคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ปั้นกับนัทเชลเหรอคบกันไหมอันนี้ต้องถามพี่ปั้นกับนัทเชล ไม่พิมพ์แล้วสงสารอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันจริงๆน่าไม่ทันมากเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณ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 ทุกคนที่เชียร์กันหูยเมื่อวานแบบ คอมเมนต์ IG เป็นพันเลยอะ ทับอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคอมเมนต์ใน Facebook ทับก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะแต่ว่า ก็อาจจะมีตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะคะก็ ขอโทษด้วยที่ ไม่ได้ตอบทุกอัน นะแต่ก็อ่านหมดเลยอ่านพยายามอ่านตลอดนะคะ มีเพื่อนทับเข้ามาแซวเล่นด้วยนะคะขอกนะคะ อยากถ่ายรูปคู่พี่แท็บจังเดี๋ยววันไหนมีโอกาสได้เจอกันมาถ่ายรูปคู่กันได้เลยนะ พี่แท็บไม่ได้คบกับพี่ปั้นนะคะพี่แท็บกับพี่ปั้นเป็นพี่น้องกันค่ะ คนดูจะ700แล้วใช่ เสียดายเหมาะกับพี่ปั้นมากสงสารมากเมื่อวานอยากให้เปิดตัวแฟนแล้ว อยากกินเค้ก ร้านพี่ขายน้ำแข็งใส อ๋ออยากกินเค้กที่พี่ทำเหรอ <coughs> ใช่ไหมเมื่อวานใช่ไหม เป็นครั้งแรกเลยนะที่ทำแล้วก็ หลังจากวันนั้นมายังไม่ได้ทำอีกเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอีกเลยอ่ะไว้เดี๋ยวจะไปทำอีก โอ้เสียใจไปด้วยเลยนะคะ โอเคไหมพี่แท็บตอนนี้พี่แท็บโอเคมากโอเคมาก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 แล้วค่ะ เมาค่ะพี่แท็บไปเมากันนะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวพาแม่ไปกินข้าว สงสารทำมากเมื่อวานโดนปฏิเสธขอบคุณนะคะ สู้ๆ ทำไมพี่ปั้นไม่เลือกพี่แท็บไม่รู้ <laughs> พี่แท็บพูดน้อยไม่รู้อ่ะโอ้ สีลิปถูกใจ อยากให้ปั้นแท็บคบกัน คุณแม่ก็อารมณ์ดีฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่น่าจะได้อ่านอยู่แหละค่ะแม่ดูอยู่เหมือนกัน ตอนนี้พี่ปั้นกับนัทเชลคบกันอยู่ไหมพี่แทบไม่รู้จริงๆค่ะคำถามนี้ไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆพี่แทบทำไมไม่บอกความรู้สึกพี่ปั้น เอาจริงๆแม้สถานการณ์ตอนนั้นอะ มันไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ คือ ในใจเรามันไม่อยากพูดอะไรแล้วอะเพราะว่ามันเป็นคำตอบที่เขาน่าจะคิดมาแล้วอะไรเงี้ย อืม พี่แท็บได้ทำหน้าไหมคะ ทำไมสวยกว่าตอนในรายการอีก ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ก็จะมีไปฉีดโบท็อก มีไปฉีดโบท็อกนะคะ ฉีด meso fat ดูคลิปร้องคาราโอเกะคือฮาจริงๆ เป็นกันเองมาก ใช่ พี่แท็บกับแม่พี่แท็บใครสวยกว่าคะ พี่แท็บสวยกว่าค่ะ <laughs> ตอนนี้แม่ไม่อยู่พูดได้ สีผมสวย หน้าใสมากๆ ช่วงนี้เหมือนจะแพ้ อะไรไม่รู้สิวขึ้นนะคะ สิวขึ้น ทำไมพี่แท็บไปสวนน้ำเกาะแก้วบางปะกงบ่อยจัง เป็นสวนน้ำของอาโกค่ะ เป็นสวนน้ำของอาโกพี่เองนะคะ เวลามีจัดงานอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จะไปตลอดเลย ทำไมพี่แท็บไม่บอกความในใจออกไป เสียดาย <laughs> พี่เป็นคนพูดไม่เก่ง เมื่อวานเค้กอร่อยไหมคะ เค้กอร่อย เดี๋ยวไว้จะไปทำอีก ฉีดกับหมอเบลหรือเปล่าคะ มีนะ มีเคยไลฟ์ตอนไปฉีดกับหมอเบลอยู่เหมือนกันนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ แต่ว่า ล่าสุดตอนนี้นะคะ ก็จะไปฉีดอยู่ที่อะตอมคลินิก ผู้หญิงจะสวยขึ้นหลังโดนเทเสมอ ใจร้ายอะ ทำไมใจร้ายกับหนูอะ <laughs> ชอบจมูกพี่แท็บ พี่แท็บก็ชอบจมูกตัวเองที่สุดเหมือนกัน คือ ในร่างกาย ทั้งหมดอะ ในหน้าทั้งหมดเนี่ย ชอบจมูกที่สุดเลย พี่แท็บอยู่กับใครคะ ตอนนี้อยู่บ้านกับแม่ค่ะ แต่แม่อยู่ข้างล่างค่ะ แม่พี่แท็บสวยกว่า สวยขอสวยกว่าแม่ไม่ได้หรอ อุ้ยตอนนี้คนดู700คนแล้วนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ อ่ะ พูดกันอีกรอบนึงแล้วกันนะคะว่าวันที่31 วันที่1 วันที่2นะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะไปเจอแท็บเนี่ย สามารถไปเจอแท็บได้นะคะ ที่สวนน้ำเกาะแก้วบางปะกงนะคะ 3 วันเลย แท็บจะไปตั้งแต่ประมาณเที่ยงๆ จนถึงประมาณ 2-3 ทุ่ม แล้วก็แท็บจะโพสต์ใบโปสเตอร์นะคะ อยู่ข้างล่างไลฟ์นี้แล้ว ใครที่ไปแล้วปริ้นใบนั้นไปยื่นให้ที่สวนน้ำนะคะ จะได้เครื่องดื่มฟรี1แก้วค่ะ 1ใบต่อ1คนนะจ๊ะ เมื่อกี้อะไรนะยาวๆ โหมายาวมากเลยอะ ตอนนี้แท็บทำใจได้แล้วค่ะ คิ้วสวยจังเขียนล้วนๆเลยค่ะ ร้านพี่แท็บอยู่ตรงไหนคะ อยู่เอกมัยค่ะ ระหว่างซอย 13 กับ 15 นะคะ อยู่ตรงข้าม ร้านก๋วยเตี๋ยว วัฒนาพาณิชย์ สวัสดีค่ะ เหตุผลของคนจะไป จะมีละครไหมอยากดู ยังไม่มีอ่ะ ยังไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ รอผู้ใหญ่ใจดีจ้างอยู่เหมือนกัน คุยกับพี่ปั้นอยู่ไหม ก็คุยค่ะ มีคุยบ้างนะคะ พี่แทบไม่ได้ทำจมูกค่ะ จมูกจริงนะคะ นะคะ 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 รู้โดยทั่วกันนะคะ ว่าทิปแทบไม่ได้ทำจมูกค่ะ อยากเห็นร้านน้ำแข็งใสพี่แท็บจังเลยไว้วันไหนไปร้านจะไลฟ์ให้ดูนะคะ มีหนุ่มๆมาจีบใหม่บ้างไหมคะ มี ก็มีคนเข้ามาบ้างเรื่อยๆ พี่แท็บชอบพี่ปั้นจริงๆหรือเปล่าคะ ชอบจริงๆ พี่ปั้นน่ารักนะคะ พี่ปั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็นิสัยดีมาก take care take care ทุกคนดีมากๆเลยค่ะ พี่แท็บดูผอมลง จริงๆอาจจะไม่ได้ผอมลงหรอกค่ะ แต่การไปฉีดหน้าฉีดโบท็อก